สำนักทะเบียนอำเภอเมืองสมุทรปราการคึกคัก คู่รักแห่จดทะเบียนสมรสวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ 2568 กว่า 100 คู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 ทีวีค่ะ
เมื่อเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา ที่ห้องสำนักทะเบียนที่ว่าการอำเภอเมืองสมุทรปราการ นำโดยนายวัฒนาเจริญจิต นายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ มีคู่รักหนุ่มสาว คู่รัก LGBTQ และคู่รักต่างวัย มารอต่อคิวเพื่อจดทะเบียนสมรสในวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ 2568 กันตั้งแต่เช้านะคะ รวมกว่า 100 คู่ โดยมีนางฐานธร เจษฎากุลทวี ปลัดอำเภอเมืองสมุทรปราการเป็นผู้ลงนามในทะเบียนสมรส พร้อมด้วยนายกวินสายวานิช ปลัดอำเภอเมือง เจ้าหน้าที่สังกัดสาธารณสุขอำเภอเมือง พร้อมใจกันแต่งกายด้วยโทนสีชมพู ร่วมเป็นสักขีพยานและมอบใบทะเบียนสมรส และของที่ระลึกเป็นตุ๊กตาหมีน่ารักนะคะ ที่ผู้ใหญ่เสน่ห์ โพอรุณ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ตำบลบางปูใหม่สนับสนุนมาให้กับคู่รักทุกคู่อีกด้วยค่ะ โดยมีนายสุรศักดิ์เหมรักและพิมพรเหมรัก คู่รักที่มาจดทะเบียนสมรสเป็นคู่แรกนะคะ ได้เปิดเผย ตนรู้สึกดีใจที่ได้มาจดทะเบียนสมรสที่สำนักทะเบียนอำเภอเมืองสมุทรปราการ ตนเดินทางมาจากจังหวัดพังงาเพื่อมารอจดทะเบียนสมรส คือตนได้ข่าวว่าสำนักทะเบียนอำเภอเมืองสมุทรปราการ จัดกิจกรรมคู่รักที่มาจดทะเบียนสมรสคู่แรกในวันวาเลนไทน์ก็จะมีของที่ระลึกให้และคำอวยพรดีๆจากปลัดอำเภอด้วยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้รู้สึก happy มากนะครับได้มาจดทะเบียนที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับกับทางท่านปลัดท่านอำเภอก็คือผมเนี่ยเดินทางมาจากกับแฟนเนี่ยจากจังหวัดพังงานะครับ มารอที่นี่3 วันแล้วเพราะว่า ได้ข่าวว่าที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยคือจะมีกิจกรรมแบบนี้แล้วก็ จะเป็นคู่แรกแล้วก็จะมีอะไรที่มอบให้แล้วก็ทางท่านนายอำเภอท่านปลัดเนี่ยคือท่านมอบ สิ่งดีๆแล้วก็อวยพรความสุขให้ตลอดดูจากข่าวต่างๆที่ผ่านมาเมื่อปีก่อนๆนะครับรู้สึกว่าที่นี่จดทะเบียนแล้วเราจะมีความสุขนะครับน้องดูไหม
ก็ดีใจมากค่ะ ขอให้ชีวิตราบรื่น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ